สวัสดีครับพบกับช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าว Mohamed Salah กับหงส์แดงสร้างสถิติเพียบ Mohamed Salah กองหน้าลิเวอร์พูลระเบิดฟอร์มร้อนแรงสร้างสถิติ หก รายการในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปคว่ำแมนเชสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซาร่าประเดิมยิงประตูให้หงส์แดงนำหน้าก่อน ที่เขาจะผ่านบอลคืนให้โดมินิกโซบอสไลคำเป้าเช่นกันพาทีมเรดแมชชีนคว้าชัยได้สำเร็จด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์จากฟอร์มที่ร้อนแรงของซาร่าในเกมที่เอติฮัดสเตเดียมมีการยืนยันว่าดาวยิงทีมชาติอียิปต์สร้างสถิติ หก รายการได้อย่างน่าทึ่งดังนี้ ซาร่าเป็นนักเตะคนแรกในพรีเมียร์ลีกที่มีส่วนกับการทำประตูโดยตรงเกินกว่า สี่สิบ ลูกขึ้นไป สอง ซีซั่น ซาร่าเป็นนักเตะคนแรกใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปที่มีส่วนกับการทำประตูโดยตรง ห้าสิบ ลูกในทุกรายการของซีซั่นนี้ ซาร่าทั้งยิงและแอสซิสต์ในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้มากถึง สิบเอ็ด นัดแล้ว ซึ่งเป็นจำนวนมากกว่านักเตะทุกรายใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปนับตั้งแต่ลิโอเนลเมสซี่ทำได้กับบาร์ซ่า สิบเอ็ด นัดเช่นกันในซีซั่น สองพันสิบสี่ ซาร่าจัดแอสซิสต์ในซีซั่นนี้มากกว่านักเตะลิเวอร์พูลทุกรายต่อหนึ่งซีซั่นของเกมพรีเมียร์ลีก ซาร่าเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ยิงและแอสซิสต์ได้ทั้ง สอง เกมที่ดวลกับทีมแชมป์เก่า ซาร่าเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงได้มากกว่า ยี่สิบห้า ประตูขึ้นไปและแอสซิสต์ได้มากกว่า สิบห้า ประตูขึ้นไปในซีซั่นเดียวกันของพรีเมียร์ลีกเอาละครับชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ